ไม่มีอะไรที่ว่าไปรักเขาแล้วจะไม่กัดนั่นไม่มี ถ้ามองเห็นชัดอย่างนี้แล้วกูก็ไม่เอากับมึงนี่ เนี่ยความหมายของอาตัมมยตาอาตัมมยตา ความรู้สึกเกิดขึ้นมาในขณะนั้น นี่ก็ระบายมาเป็นคำพูดว่าอาตัมมยตาไม่เอากับมึงแล้ว ทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของที่เป็นที่หวงที่รักก็ก็เหมือนกันนะ ไอ้เรื่องเพศเรื่องหญิงเรื่องชายนะมันก็เป็นไปเต็มที่มันอย่างนะ แต่แม้เรื่องข้าวเรื่องของเรื่องเงินเรื่องทองวัวควายไร่นา ถ้าไปรักมันเข้ารักมันเข้าแล้วมันก็กัด ทำนองเดียวกัน สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไปรักเขาแล้วมันก็กัดกัดทั้งนั้น ไม่รักเก็บไว้ตามธรรมดามันก็ไม่กัด นี่พอเห็นมันกัด ก็เลยไม่เข้าไปรักไม่เข้าไปเอากับมันนี่อาการของอตัมมยตา คือจะไม่ไปโง่ไม่ไปหลงให้มันกัดอีกต่อไป ก็จะไม่ต้องอาศัยสิ่งนั้นเพื่อเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจ ที่จริงก็เป็นให้เกิดความพอใจ หลงไหลไปเท่านั้นเองมันไม่มีดีอะไรไปกว่านั้น สิ่งเหล่านี้ อารมณ์ทางเพศก็ดีอารมณ์ทาง ธรรมดา ปกติสามัญ ร่ำรวย อำนาจวาสนาอะไรก็ดีมันก็เพื่อให้เกิดความครึ้มในใจพอใจหลงไหลอยู่เท่านั้น ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ไม่ใช่ความสงบเลย นี่เรียกว่ามันกัด มันทรมาน รู้เท่ารู้ทันโอ้มันกัดมันกัดมันกัด รู้ว่ามันกัด ไม่อยากให้มันกัดอีกต่อไปกูไม่เอากับมึงแล้วกูจะไม่คิดอย่างนี้กูจะไม่นึกอย่างนี้ กูจะไม่ผูกพันอย่างนี้กูจะไม่หลงรักอย่างนี้กูจะไม่หวงไม่อย่างนี้จะไม่หึงอย่างนี้ คนที่มีที่เคยหลงรักเคยหวงเคยหึง เต็มขนาดมาแล้วก็จะรู้สึกได้เองว่ามันกัดอย่างไร ยิ่งรักมากก็ยิ่งกัดมาก เอาไม่เอาอีกต่อไปไม่ยอมให้ทำอย่างนี้อีกต่อไป ความรู้สึกที่จะไม่ยอมให้ทำอย่างนี้อีกต่อไปนะคือความหมายของคำว่า อาตัมมยตา มันเป็นจุดที่จะหลุดออกมาจาก โลกียะหลุดจาก การปรุงแต่งคือสังขาร ถ้าไม่ถึงนี่มันจะถูกปรุงแต่งปรุงแต่งไปเรื่อยไป ด้วยกิเลสหรือด้วยกรรมหรือด้วยวิบากหรืออะไรก็ตามมันจะปรุงแต่งไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าหลุดมาเสียได้ก็ก็ไม่อยากเพราะเกลียดมันเพราะเบื่อหน่ายนะ ใช้คำว่าเบื่อหน่าย ใช้คำว่าเกลียดมันก็ไม่ค่อยถูกนักใช้คำว่าเบื่อหน่ายนิพพิทาเบื่อหน่าย มันก็ถอยออกมา หรือว่าถอยออกมาเพราะเห็นอตัมมยตาเนี่ยอตัมมยตาเป็นเหตุให้เกิดนิพพิทาคือเบื่อหน่ายเบื่อหน่าย ผู้จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดออกมาจากโลกหลุดออกมาจากสังขารนั้นโดยอำนาจของอตัมมยตาทั้งนั้นเลย แต่มันเป็นชื่อที่ไม่เคยเอาไม่ไม่เคยมีใครเอามาพูดให้ได้ยินไม่มีใครเอามากรอกหู แต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น คนจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดมันก็ต้องเพราะมีความรู้สึกที่เป็นอตัมมยตาอย่างเพียงพอ ชั้นชั่วก็ไม่เอาชั้นดีก็ไม่เอาดีมากก็ไม่เอาดีน้อยก็ไม่เอา ชั้นรูปก็ไม่เอาชั้นอรูปก็ไม่เอา ชั้นกามก็ยิ่งไม่เอา ชั้นกามนี่มันก็กัดมาก ชั้นรูปไม่เกี่ยวกับกามเป็นรูปบริสุทธิ์ก็กัดละเอียด ชั้นอรูปก็ละเอียดไปกว่านั้นแล้วมันก็กัดทั้งนั้น สิ่งที่เป็นวิสัยแห่งกามก็ไม่เอาสิ่งที่เป็นวิสัยแห่งรูปก็ไม่เอาสิ่งที่เป็นวิสัยแห่งอรูปก็ไม่เอานั่นแหละ มันจึงจะไม่กัด มองเห็นทุกชนิด กามก็ดีรูปก็ดีอรูปก็ดี กัดทั้งนั้นเลย นั่นนั่นต่อให้เป็นพวกพรหมชั้นสูงสุด อรูปพรหมชั้นสูงสุดมันก็ยังถูกกัดอยู่นั่นแหละ พระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมรับคำสอนของอาจารย์คนสุดท้าย ที่มีชื่อว่าอุทกดาบสรามบุตรเพราะมันยังสอนเรื่องที่ยังกัดอยู่นะเว้ย เราไม่เอา มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถืออยู่เราไม่เอา มันกัด ท่านจึงออกมาแสวงหาจนพบไอ้สิ่งที่มันไม่กัดนะคือปล่อยเสียคือปล่อยวางเสียไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวว่าตน มันก็เนื่องอยู่กับความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันนะ มันต้องเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันจึงจะเห็นกัด สิ่งเหล่านี้หรือถ้อยคำเหล่านี้มันเนื่องกันหมดมาตั้งแต่คำว่าเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตา แล้วก็เห็น ธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาอิทัปปัจจยตา แล้วก็เห็น สุญญตาเห็นตถาตา แล้วก็รู้สึกเป็นอตัมมยตา มันจึงอย่าขาดกันออกไปจากไอ้สิ่งที่เคยหลงไหลยึดมั่นถือมั่นไว้โดยอุปาทาน อันนี้มันทำให้อุปาทานน่ะ จางลงขาดไปหายไป สรุปความว่าจะอย่าขาดจากอะไร จะต้องมีความรู้สึกที่เป็นอตัมมยตาต่อสิ่งนั้น ใช้คำว่าอย่าขาดนี่เป็นคำธรรมดามาก เป็นเรื่องของผัวเมียก็จะอย่าขาด แต่ไม่ใช่เรื่องของผัวเมียก็ใช้คำคำนี้ได้ คือไม่ไปหลงรักมันอีกต่อไปเนี่ยเรียกว่าอย่าขาด เรื่องกามารมณ์ก็ดีเรื่อง อำนาจวาสนาก็ดีเรื่องบุญเรื่องกุศลก็ดีแม้แต่เรื่องสวรรค์ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ของทุกคนต้องการจะไปสวรรค์ เป็นเรื่องที่น่าหัวที่สุดเรื่องสวรรค์ ตักบาตรช้อนหนึ่งได้วิมานหลัง นางฟ้าห้าร้อย มันมีอะไรที่ได้กำไรมากขนาดนี้บ้างมันมีอะไรที่ไหนที่มันได้กำไรมากขนาดนี้ ตักบาตรช้อนได้วิมานหลัง เป็นเจ้าของวิมานมีนางฟ้าห้าร้อย แล้วไม่คิดดูบ้างว่าผู้ชายคนเดียวแล้วผู้หญิงห้าร้อย จะอยู่กันอย่างไรมันก็เป็นโรคเอดส์ตายหมดแหละ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ที่ผู้หญิงคนผู้ชายคนเดียวผู้หญิงห้าร้อยหรือผู้ชาย ผู้หญิงคนเดียวผู้ชายห้าร้อยมันก็เป็นโรคเอดส์ตายหมดเหมือนกันนะ สวรรค์มันจะมีค่ากันได้ที่ไหน แต่มันก็เป็นที่ตั้งแห่งความต้องการที่ตั้งแห่งความ ยึดมั่นถือมั่น อย่างยิ่งเพราะอำนาจของอวิชชา ที่ทำทำปิดปิดบังไว้ไม่เห็นความเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาธรรมจิตตาธรรมนิยามตาทัปปัจจตาสุญญตาตถาตา กระทั่งอาตัมมยตามองไม่เห็น